สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Real Steel WRB นั่นเองนะครับ บอกเลยนะครับว่ากระแส WRB ที่คลิปที่แล้วเป็นแชมเปี้ยนใช่ไหมก็ค่อนข้างมาแรงกันเลยทีเดียวนะครับผมก็รู้สึกถูกใจนะผมก็เลยอยากจะแนะนำเกมนี้อีกเกมหนึ่งนะเป็นเกมที่ออกมาก่อนภาคแชมเปี้ยนนะก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างเก่าเลยทีเดียวนะแต่ก็ไม่เก่านะเช่นเดิมครับผมใช้โปรแกรมในการเล่นนะโอเค ผมจะทิ้งลิงก์โหลดโปรแกรมไว้ได้ด้านล่าง description เลยแล้วกันนะครับผมก็ ถ้าผมไม่ลืมนะ ถ้าผมขี้เกียจด้วยนะโอเคไปเริ่มเล่นกันเลย โอเค ผมก็เคยเล่นอยู่นะนิดนึงครับผมขอย้ำว่านิดนึงก็เคยเล่นนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เล่นอะไรกันนะกันนะ โอเค เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับผมเพราะว่าหน้าเริ่มเกมมันไม่มีปุ่มให้ลดเสียงเลย ถือว่าเป็นเรื่องที่แย่มากๆเลยนะ มาไป เฮ้ยน่าเบื่อจริงๆ นี่มาละ Tap to continue นี่คือ Real Steel World Robot Boxing เราต้องเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ด้วยหุ่นยนต์ อะไรครับ Ambush the Comic Book Crusher vs Bio War นะ เคยเห็นแต่ Ambush อยู่ในหนังแต่ว่า Bio War ไม่เคยเห็น จินตนาการเขาล้ำเลิศจริงนะเนี่ย บอกเลย หน้าเหมือนลิงเลยดู ก็ไม่รู้กันเหมือนกันว่าใครเป็นเจ้าของ
The retro superhero, the comic book crusher,
Ambush
He's a one robot apocalypse. Flee before Bio-War.
Bio War ตูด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  แป๊บนึง ขออนุญาตลดเสียงก่อนนะฮะ Sound Music ก็ให้มันเท่ากัน อ๋อเลื่อนไปอย่างนี้โอเค แล้วก็กด E อ๋อนั่นแหละ ก็ลักษณะการเล่นก็คล้ายๆกันกับภาคเก่านะ โอเค โอเค แบบ special โอ้ นั่นแหละเอฟเฟกต์หายเลย ให้เราต่อยให้ครบทั้ง3ช่อง เรียบร้อย เลื่อนขึ้นยังไงเนี่ยโอ้โหเลื่อนเนี้ย เลื่อนยังไงครับเนี่ย โอ้โหเลื่อนยาก เลื่อนไม่ขึ้นเลย โอเคให้เราปิดฉาก Bio War คลิกตามแบบนี้โอเค ลักษณะพื้นฐานการเล่นก็คล้ายๆกันเลย Ambush win โอ้ผมอันนี้น่าจะเป็น Noisy Boy ใช่ไหมอันนี้ก็อะตอม อันนี้ก็ซุส อันนี้ Twin City อะไรครับเนี่ย ให้เราเลือกหุ่นยนต์ตัวแรกนะ โอเค มา ตัวไหนดี อันนี้อไบโอวอนี่ Ambush ไหมนี่ตัวอะไรอะ สงสัยครับ สงสัย Fat Boy อะไรอะ Fat Boy อ๋อ มันมี stat ให้ดูด้วย โอเค เราต้องดู stat ครับ อันนี้ เลือดเหรอ ก็อยู่ที่ 1,100 พลังอยู่ที่ 88 แล้วก็ special 12 อันนี้เลือดก็จะเยอะขึ้นมาหน่อย ก็กลายเป็น 1,200 power ก็เท่ากัน แต่ special จะน้อย อ๋อ เลือดก็ลดมาก็เหลือ 1,100 เท่า Ambush นะ แต่ว่า power เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น 96 Special เราก็จะถึง 11 นะ โอเค ถามว่าตัวไหนมัน balance ที่สุดนะ ก็คงจะเป็น Fat Boy นี่แหละนะ คือไม่ใช่เลยครับ Special มันไม่ใช่อะไรหรอก ผมยอมรับเลยนะ เอา Fat Boy เอามา เรียบร้อย ซื้อมา 35,000 ฮะ กดไป อ๋อ กดเพื่อใช้ อ๋อ เกมนี้ดีแฮะ มา กดตรงนี้ อ๋อ เป็นการสู้กับ ไม่แพ้กันเลย นะ ให้เราใช้วูสเพื่อปิดฉาก คู่ต่อสู้ของเรานะ นี่ก็คือ เหมือนเป็นบูสอันแรกที่เรามีนะ โอเค แล้วก็เป็นไฟเลย มา Ambush อันนี้อะไรเนี่ย อาร์ตี้เบเกอร์ ในหนังมันต้องผมเหลืองคนนี้ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ผมเหลืองสิหัวล้าน นี่คือ มวยใต้ดิน ทุกๆอย่างที่อยู่ใต้นี้ ให้เราดูก้าวของคุณ Ambush นั่นก็คือ Ambush ก็คือ การชกมวยครั้งแรกของเรา หรือว่าเป็นศัตรูตัวแรกของเรา โอเค เหมือนกับเกริ่นนำก่อนที่จะไปสู้นะ น่ารักดี โอเค Fat Boy vs Ambush อ้วนดีแฮะ สงสัยร่างกายสมบูรณ์ แหม อันนี้หุ่นเก่าเชียว Ambush อยู่สมัยไหนแล้วเนี่ย มา fight กัน มา เอาไม่ตาย บล็อกบล็อกบล็อก เอ้ย นั่นแหละ เอ้ยตีแน่ล้มเลยโอ้ยดักมาครับไปดูที่โอ้โหกระโดดทับแล้วก็ตีเลยโอ้โหหัวไม่หลุดแล้วนะ เนี่ย special ไม่น้อยแต่ข้าก็มีหัวใจ มันไม่เกี่ยวกันเลย ช้า โอ้ยเดี๋ยว defense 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 โอ้โดน มาเลือด เดี๋ยว เนี่ยเรียบร้อยปิดฉาก ambush ว่าแต่ว่าเมื่อกี้เรายังเล่นไป ambush อยู่เลยแล้วเราขาย ambush ทิ้งแล้วเหรอ ทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ย Fat Boy Fin โอเคโห ถือว่าตัวนี้ผมที่ชอบก็คือ พลังมัน balance กัน แล้วก็มีรูปร่างสัตว์ที่ไม่ค่อยเท่เลย มันไม่เท่นะแต่พลังมัน balance กัน เราได้ตังค์มาประมาณ 2,201 อ่ะโอ้เราได้กุญแจมาด้วยแฮะเฮ้ยมีกุญแจด้วยเจ๋ง โอ้อาร์ติเบเกอร์อีกแล้ว ไม่เลวนี่นะ คุณชนะแล้ว มันเป็นเรื่องที่ฟลุกมากๆเลย โอ้ ผมแปลได้โอ้ผมแปลได้เท่าที่แปลนะโอเค เราได้ กุญแจบางอย่างมาให้เราไปที่ Mystery Doll แล้วก็รับของรางวัลฟรีแล้วก็ชิ้นของ โอ้ให้เรากดตรงนี้ อ๋อโอเค โอ้ โอเค อะไรดีครับ Patchara2552 เฮ้ย เหรียญทอง โอ้โห อาจจะมีค่าโฆษณา อ่ะ นี่ก็เป็นสภาพของเรานี่ robot เหรอ อ๋อเป็นการซื้อหุ่นโอเค ให้เรา fight อ๋อมี life เป็นอ่ะผมไป carry ก่อนแล้วกันนะ กี่ โอ้เลือดเท่ากันแต่พลังไม่เท่ากันเฮ้ เอ้ยมันบีดโอ้ เดี๋ยวนะ ไบโอ กับโอ้โห อะตอมนี่โอ้โหเดี๋ยว เกินไปเปล่าอะตอมบัตรทองเลยนะแต่นี่เพิ่งบัตรน้ำเงิน <laughs> บัตรธรรมดา นี่หนักกว่านั้นคือไมดัสโอ้โห คิดว่าเก่งมากเลยไง เดี๋ยวปิดฉากแฟตบอยให้ดู กลัวก็เหมือนกันไม่รู้จะก๊อปกันมาทำไม อาร์ตี้เบเกอร์อาร์ตี้โอ้โห Fat Boy เขาเป็นรูปร่างที่ใหญ่ แล้วทีนี้ก็ ให้เรามองข้าม น่าจะมองข้ามนะ คิดว่างั้นนะ ให้เราเนี่ย มองข้าม Special Attack นะ เราสามารถ โจมตีด้วยสิ่งนั้น แล้วก็พวกเขานั้นเรียกคุณว่า Fat Boy ไอ้ Fat นี่มันแปลว่าอ้วนนะ แต่ว่า Flat นี่จำแปลว่าอะไรจำไม่ได้แล้ว โอ้ แต่ละตัวนี่ก็ตัวใหญ่ไม่ใช่เล่นเลยนะชีวิตจริงอ่ะ บางตัวก็2 เมตรกว่า Fat Boy เอาไปโอ้ย Fat Boy อย่าบอกว่าตัวนี้แทนสะดู โอ้โหตัวเนี้ย โคตรไปใหญ่แล้ว มา ตึกตึกดื้อดื้อตึกตึกดื้อดื้อตึกตึกดื้อ เอ้ยโอ้ยเดี๋ยว ตาย เดี๋ยวเออเออเออ เออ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 บล็อกบล็อกบล็อกเออเอาแล้วแหละ เดี๋ยวโอ้ยเอ้ยไม่โดน มาดิ เออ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 มันบล็อกอะไรเนี่ย Special โอ้โอ้ไม่โดนโอ้โห ตายไปเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห เออโอ้ย เออโอ้โดน special ดีนะที่ special Fat Boy มันไม่แรง โอ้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  ตายโอ้โหเลือดไป70เออเออเออ เออแหละ ไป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 เออเออเออ เออ เออ โอ้ เตะซะหัวหลุดเลย Fat Boy win โอ้โห ถือว่าโหดมากๆเลยสำหรับ Fat Boy เนี่ย ไม่แพ้กันเลย It's very good to me ไป เราได้ตังมา 2,640 บาท ไม่ใช่บาทสี่เหรียญ นี่ก็เป็น อาร์ตี้เหมือนเดิมนะ บ้าจริง ฉันเสียตังไปเพื่อสิ่งนั้น กูโชคดีอีกแล้ว เด็กน้อย อ๋อ นี่อะไร หุ่นยนต์ทุกตัวจะต้องอัปเกรดนะ เพื่อให้พลังนั้น เท่ากับคู่ต่อสู้ของเรา ให้เราทดลองหุ่นยนต์แล้วนะ ทดลองหุ่นยนต์ในการสู้ อ๋อ อัปเกรด อ๋อ เราสามารถอัปเกรด เลือดของหุ่นยนต์ได้นะ พลังหรือว่า special ให้มันเท่ากับ หรือมากกว่า คู่ต่อสู้ของเรา ให้เลือก Health Upgrade จาก list โอเค Health Upgrade หรือว่าอัพเลือดนั่นแหละ โอเคโอ้ อยากอัพพลังอ่ะอยากอัพ power 3,200อันนี้ ทุกอัปเกรดเนี่ยเราจะต้องรอให้อัปเกรดมันเข้าหุ่นเรา เราต้องใช้ทองจริงนะโอเคเขาให้ทองเรามา1เหรียญ เพื่อ install เข้าหุ่นยนต์เราโอเค เรียบร้อย นี่ก็คือหุ่นยนต์อัปเกรดนะมี5เลเวลนะ โอเค อ๋อถ้าเราเหมือนแบบถ้ามันตันตรงนี้แล้วอ่ะมันตันตรงนี้ฮะ โอเค ก็ ability 2 ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแหละนะ อาจจะต้องใช้ของอะไรมาช่วยอัปเกรดนี่แหละนะโอ เคไป เราไป test หุ่นกันดีกว่าอะไรเนี่ย Blue Bot หุ่นยนต์ Electric Blue Brawler โอ้โห เคยเห็นผ่านตาอยู่ในหนังล่ะ ข้ามได้ไหมอ๋อข้ามได้โอ้โห Blue Bot เดี๋ยว เพิ่งรู้ว่า Blue Bot มาจากบราซิล โอ้แต่ผิวไม่ใช่เลย เออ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 เอามาโดน เออ ผมเน้นสู้ไม่ได้เน้นอึด ล้ม โอ้อ้วนจังอ้วนน้ำหนักเยอะด้วย เห็นนะ ถ้าใช้สมจริงกว่านี้คือต่อยแล้วมีรอยนะแต่นี่ต่อยแล้วยังสะอาดเอี่ยมเหมือนเดิม เอา ไอ้มาดิปิดตัวสักที เอา เรียบร้อย โอเคอัปเกรดมา ตุ้มตุ้มโอ้ Fat Boy Finn ว้า โอเค We are goals of เราเป็น VIP เหรอไม่ใช่โอ้โหโฆษณา VIP อีกแล้ว VIP Club โอเค อ๋อเราอัพไป35แล้วโอเค ได้ตังมา243อ๋อเลเวลอัปเกรดอ๋อ เราได้เหมือนกับเป็นรางวัลในการอัพเลเวลของเราเอามา เรียบร้อยขอบคุณมากครับ อันนี้เป็นอะไร เยี่ยมไปเลย เราต้องอัปเกรดพลัง การต่อสู้ของเราเดี๋ยวนี้ตอนนี้เลย ขอบคุณครับอัดอยู่ไหมเอ่ย อัดอยู่โอเคขอบคุณครับ โอเคเราอัปเกรดเฮลใช่ไหม ขอบคุณมากครับ Install now เรียบร้อย
Upgrade complete.
Upgrade complete เอามา ผมแถมให้อีก2ไฟสุดท้ายนะเพราะว่าผมอาจจะไม่ไหว ไม่ก็ต่อให้จบเลยนะอะไรเนี่ย ไม่อ่านหรอก โอเค ผม จะเล่นถึงแค่ Bio War พอนะเพราะว่า ผมขี้เกียจมาอ้างอัปเกรดไงกลัวคลิปมันจะนานไปโอเคมา อันนี้ตัวสุดท้าย Bio War โอเคก็ถือซะว่าไอผมทำคลิปแบบนี้เพื่อเป็นการรีวิวแล้วกันนะโอเค Special Feature Asymmetrical ข้ามก็คือเห็นแล้ว มา ตือตือตือ ตือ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  ตือละ มัดใหญ่แต่เลือดไม่น้อยเลย ต่อยทำไมไม่โดนนะทั้งที่ต่อยทะลุไปอยู่นั่นน่ะ อ๋อ กด S อ๋อเพิ่งจะมาสอน โหตายไหมนั่นน่ะ โอ้โห300เลยเหรอโหดมาก โอ้ย เดี๋ยวโอ้ย บอยมา เรียบร้อย ไปสำหรับไบโอวอล เรียบร้อย เอ้ยอ้าว ลูกพ่อแข็งแกร่งมาก สุดยอดไปเลยโอเคก็ ถึงเวลาสิ้นสุดของคลิปนี้แล้วนะครับผมสำหรับใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมในทางคลิปต่อไปนั่นเอง สำหรับคลิปนี้ขอตัวโอ้โห challenge มา ไปอีกสักนิดหน่อย ไม่ ให้อัพก็อัพ มา โอเคนะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เอาไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมใครชอบเริ่มกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ